สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เจอกับยาริซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศนอกบ้านนะคะทุกคนยาริซ่าปลูก ผักชีแล้วก็มะม่วงแล้วก็ กล้วยหอมนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงนะคะแล้วก็ มีอะไรนะ พริกไทยนะคะอันนี้พริกไทยก็ พ่อใหญ่ฝรั่งเขาก็ชอบ ผัดพริกไทยดำยาริซ่าก็เลยหาซื้อต้นมาปลูกนะคะทุกคนอันนี้จะพามาดูมะละกออันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ มันมากับ บ้านค่ะทุกคนแต่ยาริซ่าก็มาใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็งามแต่ไม่มีลูกค่ะทุกคนเป็นดอกเล็กๆยาริซ่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่เป็นลูกให้ยาริซ่าชื่นชมนะคะทุกคนวันนี้ก็จะพาเดินชมที่ ยาริซ่าปลูกผักไว้นะคะผักนี้ก็คือผักชีที่ปลูกในกระถางนะคะทุกคน เนี่ยค่ะมะละกอ แต่ก่อนต้นเล็กๆนะคะทุกคนเนี่ย คือเยริซ่าก็มาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะแล้วเขาต้นเขาก็โตแล้วก็ใบงาม แต่ทำไมไม่มีลูกให้ดูก็ไม่รู้นะคะอันนี้ก็เที่ยวมาดูเรื่อยๆแล้วก็ คน สวนเขาก็บอกว่าจะต้องมี ดอกใหญ่ๆถึงจะออกลูกนะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า <laughs> เยริซ่าก็มาแอบดูเรื่อยอะค่ะแต่ก็ไม่มีลูกให้ชื่นชมนะคะ เนี่ยค่ะใบเขาก็งามงาม เดี๋ยวก็จะพาไปดู มะม่วง นะคะ อันนี้หญ้าก็ขึ้นยาวนะคะแต่ยังไม่ให้เขาตัดเพราะว่าจะเลี้ยงให้หญ้าเขียวๆหน่อยค่ะทุกคน เนี่ยมาดูกล้วยของเรา อันนี้คนที่เขาขายบ้านให้เขาให้มานะคะกล้วยอันนี้เป็นกล้วยหอมทองเขาว่า แล้วอันนี้เยริซ่าก็ปลูก ไม่กี่วันนี้เองค่ะ อันนี้เป็น น้ำดอกไม้สีทองนะคะ อันนี้เขาบอกว่า2 ปีก็จะเห็นลูกหวังว่าปีหน้ามาก็จะเห็นลูกนะคะทุกคน นี่สวนของเราก็เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ให้คนสวนเขาตัดต้นไม้ออกไปบ้างนะคะ นี่ค่ะ ตัดกิ่งตัดอะไรออกนะคะ แล้วตรงแถวนี้หญ้าก็จะไม่ค่อยงาม เยลิซ่าก็ยังเลยไม่ให้เขาตัดหญ้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น มะม่วงเหมือนกันนะคะกำลังออกใบอ่อนๆนะคะ อันนี้เพิ่งปลูกใหม่นะคะ อันนี้เป็น น้ำดอกไม้ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ หวังว่าจะเห็นลูกในปีหน้าค่ะ นี่ก็ หลัง อันนี้ก็จะดังหน่อยนะคะ หลังบ้านค่ะทุกคน หลังห้องเครื่องซักผ้า ก็จะเป็นห้องปั๊มน้ำนะคะ อันนี้ก็ปลูกอะไรรู้ไหมเนี่ย <laughs> ใบชะอม โอ้ยไม่ใช่ ผักอีเลิศค่ะทุกคน มีน้ำอยู่ในนี้ นี่ค่ะ จะพามาดู ที่ ผักชีนะคะ อันนี้ไม่เคยปลูกนะคะ ก็เลยเอามาใส่กระถาง เมล็ดที่ผักชีนะคะ กำลังออกดีนะคะ อันนี้ ทดลองนะคะทุกคน หว่านใส่กระถางไว้กำลังขึ้นดีค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ในแบบนี้ <laughs> จะพามาดู ไอ้นี่ของเยริซ่า อันนี้ตายแล้วนะคะ ไอ้นี่ ที่ปลูกไว้ นี่ค่ะ อันนี้ต้นพริกไทย พริกไทยดำนะคะ นี่ค่ะกำลังออกยอดใหม่นะคะ ทุกคน อันนี้หวังว่าจะได้เห็น พริกไทยดำเร็วๆนะคะ น่าจะติดอยู่เยริซ่าว่า อันนี้ก็รกค่ะทุกคน อันนี้ดอกแคของเรานะคะ ดอกแคของเรา อันนี้เยริซ่าก็เก็บเรื่อยแหละค่ะทุกคน เพราะว่า เขาเป็นดอกแคเตี้ยค่ะ อันนี้เยริซ่าก็มาตัดตัดตัดไม่ให้เขาโตนะคะ เนี่ยค่ะ ออกเรื่อย ถ้าเก็บมาอ่อมไก่อ่อมอะไรก็ไม่ต้องไปซื้อค่ะ อันนี้จะ นี่ค่ะดอกออกมาเรื่อย คือกินคนเดียวกิน ก็ อันนี้ก็มีอยู่เรื่อยๆ เมื่อวานนี้ยายลิซ่าก็เก็บนะคะ อันนี้ คือตัดยอดออก ที่สำคัญนะคะทุกคน เนี่ยใบมะกรูด ใบมะกรูดของยายลิซ่าเอามาปลูกนะคะเนี่ย แต่ต้นมะม่วงเนี่ยสงสัยก็จะได้เอาออก เพราะว่า <laughs> มันคับแคบค่ะทุกคน อันนี้ นี่ที่ยายลิซ่าเอาออกนะคะ ก็คือปลูกชบานะคะทุกคน แล้วก็เป็นดอก อันนี้เสียงน้ำก็จะดังหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ดอกสวยๆ พามาดูดอกไม้ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำ